เขาบอกว่าอีก ยี่สิบ วินาทีครับ เราจะเห็นมาชูปิกชูนะครับ อยู่ด้านหน้า ว้าว อลังการมาก คุ้มค่าครับกับการมาเฝ้ารอมา สิบ กว่าปีครับ วันนี้สำเร็จแล้ว ตอนนี้เราก็เดินมาประมาณ เกือบเกือบหนึ่งกิโลแล้วครับ โอ้ย วันที่รอคอยมาอย่างยาวนานครับ ตอนนี้เรา กำลังเดินทางขึ้นไปที่สถานีรถไฟครับ ที่จะไป มาชูปิกชูแล้ว ก็เดี๋ยว สอง วันนี้ครับ เราจะเข้าไปอยู่ในมาชูปิกชูเลยก็ ตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นจริงๆ มันคือความฝันครับ มันคือที่ที่ทำให้ผมออกเดินทาง โอเคครับ ตอนนี้เข้ามาในบริเวณของรถไฟแล้วครับ นี่เราจะมี boarding pass แบบนี้นะครับ ที่เราต้องซื้อมาก่อนนะครับ เพราะว่ามาชูปิกชูเนี่ยเขาก็จะจำกัดคนในการเข้าแต่ละวันนะครับ เดี๋ยวเราไปรถไฟรอบ แปดโมงยี่สิบเก้า นะครับ จุดเริ่มต้นของรถไฟนะครับ เราจะขึ้นที่สถานีโอเลเตตัมโบนะครับ ไปที่อากวาสโคเรียเอนเตสนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณ หนึ่งชั่วโมงครึ่ง ระหว่างทางมันก็จะผ่านพวกแบบ แม่น้ำผ่านภูเขาอะไรเงี้ยสวยงามมาก แค่ดูก็เพลินแล้ว แล้วเขาก็จะอธิบายตลอดเวลาว่ามันจะผ่านอะไรบ้าง ถ่ายรูปเพลินครับตั้งแต่เริ่มทริปเลย ก็ตรงนี้เดี๋ยวเป็นจุดเริ่มต้นของ Inca Trail นะครับ ที่ใช้เวลาประมาณ สี่ วัน สาม คืน จริงๆอยากมามาก กิโลเมตรที่ แปดสิบสอง นะครับ เราจะเดินไปเรื่อยๆ แล้วก็นอนระหว่างทางไป แล้วก็ไปถึงที่มาชูปิกชูเลย ก็ขออนุญาตตรงนี้เลยนะครับ ว่าถ้าครั้งหน้ามากับภรรยา ขอมา Inca Trail นะครับ ขอตรงนี้เลย บอกเมียไว้เลยว่ามา Inca Trail นะครั้งหน้า พาเมียมาลำบาก นี่คือสไตล์ผมอยู่แล้ว ก็พอลงจากรถไฟนะครับ เราต้องไปต่อรถบัสนะครับ เพื่อเข้าไปที่มาชูปิกชูนะครับ ก็เดี๋ยวต่อรถบัสเข้าไปกัน อันนี้เป็นหมู่บ้านเล็กๆ ที่เป็นเหมือน bus station แล้วก็มีพวก souvenir ขาย นี่ครับ เราก็จะมีตั๋ว รถบัสนะครับ เพื่อขึ้นไปที่ มาชูปิกชู ไปที่ base หนึ่ง นะครับไป Gracias. ก็ตอนนี้เราลงรถบัสนะครับ เดี๋ยวเรา เข้าไปแล้วนี่ตั๋วเรา เราจะเข้ารอบ สิบโมงนะครับ ก็เข้าไป survey ก่อน แล้วก็ดูคร่าวๆประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง แล้วเราจะออกมากินข้าวที่นี่นะครับ แล้วก็บ่ายสองจะเข้าไปอีกรอบ พรุ่งนี้เข้าไปอีกรอบ มันจะมีหลายจุดมากในมาชูปิกชูนะครับ เรามาทั้งทีก็เอาไว้คุ้มอยู่ให้คุ้ม ตื่นเต้นมากคือระหว่างทางขับรถมาเราจะเริ่มเห็นแบบแวบแวบแวมแวมแล้ว แล้วก็แบบ ใจมันแบบตุ้มตุ้มต่อมต่อมมากเลยอ่ะ มันเป็นตื่นเต้นอ่ะ มันตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นมากจริงๆครับ เขาบอกว่าอีก ยี่สิบ วินาทีครับ เราจะเห็นมาชูปิกชูนะครับ อยู่ด้านหน้า โอ้ ทำตัวไม่ถูก แวบแรกที่เราเห็นมาชูปิกชูครับ อยู่ด้านหลังแล้ว happy ครับ มีความสุขมาก กำลังเดินทางขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ คือจะมีจุดชมวิวให้เราดูเนี่ยหลายจุดมากหลายมุมมากนะครับ ซึ่งเขาก็บอกว่าวันหนึ่งเนี่ย ตอนนี้ที่มาชูปิกชูนะครับเขาจะ limit คนเข้าอยู่ที่ สี่พันสี่สิบสี่ คนต่อวันนะครับ ห้ามเกินนี้ เพื่อ รักษา มาชูปิกชูไว้ด้วย ถ้าเยอะเกินไปก็ก็ก็จะพังง่ายนั่นแหละ นี่ครับ มาชูปิกชูจากมุม top ครับ มุมแรกที่เรามาดูกัน โอ้โห อลังการมาก คุ้มค่าครับกับการมาเฝ้ารอมาสิบกว่าปีครับ วันนี้สำเร็จแล้ว นี่ นี่เราก็เห็น มาชูอยู่ตรงนี้ เดินขึ้นไปจุดด้านบน ให้สูงกว่าเดิมอีก เอาไว้คุ้มครับ มาแล้วต้องไปสุด นี่ก็เป็นหินของชาวอินคาหมดนะครับ ที่สร้างไว้ ถ้าสังเกตจะไม่เห็นว่า มีปูนหรือว่ารอยเชื่อมเลย นี่คือเสน่ห์ของชาวอินคาในการสร้างสิ่งต่างๆ เขาถามว่าลามะไม่ใช่ลาใช่ไหม ไม่ลานะ เพราะเขาบอกว่า ลามะเหมือนเขาถาม มองกี่ครั้งก็ไม่เบื่อครับ สวยจริงๆ สวยแบบ อลังการมาก คือเดี๋ยวในรอบ สิบโมงเนี่ยเราจะอยู่ยาวๆตรงนี้ไปก่อนครับ แล้วก็ถ่ายรูปบริเวณด้านบนจุดที่มองลงไปเห็นมาชูปิกชูนะครับ แต่ว่า แต่ว่าเดี๋ยวรอบบ่าย บ่ายสองเราจะลงไปเดินข้างล่าง แล้วก็ไปดูด้านในกันครับ ส่วนวันพรุ่งนี้เช้าเราจะขึ้นไปบนยอดนั้น ฮานาฮาวาปิชูนะครับอยู่ข้างบนนั้น ก็สามรอบสามจุดครับ เอาไว้เต็มที่กับมาชูปิกชู มาชูปิกชูเนี่ยจริงๆแล้วมันคือชื่อของภูเขานะครับ มาชูแปลว่าใหญ่หรือว่าเก่าแก่ แล้วก็ปิชูเนี่ยแปลว่าเขา ส่วนวานาปิชูที่ตรงนี้คือคือเล็กนะครับ วานาแปลว่าเล็ก ปิชูก็ภูเขานั่นแหละ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปพรุ่งนี้อย่างที่บอกแล้วว่าหมู่บ้านเนี่ยก็จะอยู่ตรงกลาง วานาปิชูเนี่ยจะหันไปทางทิศเหนือคืออยู่ทิศเหนือ ส่วนมาชูเนี่ยอยู่ทิศใต้ ก็คือต้องบอกว่าคนอินคาสมัยก่อนนี่คือสุดยอดฉลาดมากที่เขาแบบมาสร้างหมู่บ้านอยู่กลางตรงนี้นะครับ เพื่อจะเห็นทุกอย่างแล้วก็มีแม่น้ำอยู่ด้านล่าง เดี๋ยวก็ไปดูระบบน้ำของที่นี่กันครับ ก็มีการเปลี่ยนแผนเล็กน้อยครับ หลังจากที่บอกว่าบ่ายนี้ฝนจะตกนะครับ เราก็เลยกะว่าจะเข้าไปในหมู่บ้านสักแป๊บหนึ่งครับ เข้ามาในเมืองของมาชูปิกชูแล้วครับของชาวอินคาแล้วครับ เข้ามาแล้ว นี่ก็เข้ามาอยู่ในโอบรังนะครับ หรือว่าในส่วนของบ้านหลายๆหลังนะครับ เขาบอกในสมัยก่อนก็จะมีหลังคานี่แหละ แต่ตอนนี้ก็ไม่มีแล้ว แล้วก็จะมีหน้าต่าง วิธีการสร้างของเขาคือหน้าต่างเนี่ยจะหันไปทางทิศตะวันออก เพื่อรับแสงตะวันในตอนเช้า นี่คือไอเดียของคนสมัยก่อนเลย แล้วก็ถนนครับตรงกลางจะเชื่อมจากเหนือไปใต้นะครับ ก็เป็นเส้นจากมาชูปิกชูไปที่วานาปิกชู จุดนี้เราก็จะเห็นวานาปิกชูนะครับภูเขาลูกเล็กทางด้านใต้ ที่บอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะขึ้นไปด้านบน เพื่อไปดูวิวจากด้านบนลงมา ที่นี่บอกเลยว่าสวยทุกมุมครับ ใช้คำว่าสวยได้เปลืองจริง ๆ ตรงนี้จะเป็นบ้านเอ่อ Royal Family นะครับของชาวอินคา จะอยู่ตรงนี้อยู่ด้านล่างตรงกลางตรงนี้นะครับ เราจะเห็นว่าเขาจะมีสามเหลี่ยมเนี่ยหันไปที่ภูเขานั่นนะครับปูตุกุซี่นะครับ คือเขาจะสร้างสามเหลี่ยมเนี่ยหลังคาเนี่ยหันไปตามภูเขาต่างๆทำไม king ต้องอยู่ตรงนี้ เพราะว่าน้ำครับจะไหลจากภูเขาทั้งมาชูปิกชู แล้วก็วานาปิกชูเนี่ยน้ำสะอาดจะไหลมาตรงนี้เป็นที่แรก แล้วก็จะมีขนาดใหญ่นะครับก็จะมีห้องทั้งห้องนอน ห้องนั่งเล่น ห้องกินข้าว จะมีขนาดใหญ่กว่าบ้านหลังอื่นๆ มาชูปิกชูนะครับถูกสร้างในสมัยชาวอินคาตอนนู้นนะครับ แล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ชาว Spanish นะครับมาบุกกุสโกบุกชาวอินคา แต่ทำไมที่มาชูปิกชูไม่ถูกทำลายนะครับ เพราะเขาบอกว่าพอชาว Spanish เนี่ยบุกที่กุสโก พอเขารู้ว่า Spanish บุกแล้วเนี่ยเขาก็ส่งข่าวมาที่นี่ครับ แล้วคนที่อยู่ที่ทั้งหมดเนี่ยเขาก็เดินทาง สอง วันครับทิ้งที่นี่ไปเลย เพื่อไม่ให้สามารถมีใครตามได้นะครับ แล้วที่นี่ก็ถูกปกคลุมไปด้วยต้นไม้ ปกคลุมไปด้วยอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับทำให้ไม่มีใครเจอตรงนี้เลย จุดนี้นะครับนี่จะเป็น Temple of the Sun นะครับ อันนี้จะเป็นหลังเดียวที่เป็น curve ถ้าสังเกตเห็นนะครับ หลังเดียวที่เป็น curve เพื่อเป็น Temple de Sol หรือว่า Temple of the Sun ไว้บูชาพระอาทิตย์นะครับ เพราะอย่างที่บอกว่าอินคา แปลว่า Son of the Sun หรือว่าลูกของพระอาทิตย์เขาก็จะบูชาพระอาทิตย์กัน แต่ละจุดเนี่ยผมอยากจะบอกเลยว่า คิดได้ไงวะ ทำไมที่นี่เรียกว่ามาชูปิกชู เพราะว่าเขาบอกว่าทุกคนเนี่ยจะถ่ายรูปหมู่บ้านนี้กับวานาปิกชู น่าจะเรียกว่ามานาปิกชูไหม เพราะว่า famous มากกว่า แต่เขาบอกว่าจริงๆแล้วที่เรียกว่ามาชูปิกชู เพราะว่าหมู่บ้านเนี้ย village เนี้ยเชื่อมต่อครับมาจากมาชูปิกชู คืออยู่บนเขามาชูปิกชูเลย และหมู่บ้านนี้ตั้งอยู่บนภูเขามาชูปิกชู ก็เลยได้ชื่อว่ามาชูปิกชูนั่นเอง นี่คือ main square นะครับที่เขาเอาไว้จัดงานต่างๆ ceremony มานั่ง chill นั่ง relax กันในการทำประเพณีต่างๆของเขานะครับก็เป็นลานหญ้าทางตรงนี้ครับ หนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกนะครับ คือต้องบอกว่ามันสวยมากอ่ะคือสวยแบบอลังการ enjoy ทุกนาทีที่อยู่ตรงนี้เราเข้ามารอบ สิบโมง ตอนนี้จะบ่ายโมงแล้วครับ สามชั่วโมงยังไม่รู้สึกว่าวินาทีไหนเบื่อเลย จริงๆมันคือที่สุดจริงๆของที่นี่ครับ โอเคครับ พร้อมแล้วครับที่จะไปมาชูปิกชูรอบบ่ายสองนะครับ ก็ซื้อตั๋วอีกรอบหนึ่งไว้แล้ว เราซื้อไว้สองรอบนะครับ นี่บ่ายสองนะครับ ก็จะสามารถเข้าไปได้อีกรอบหนึ่งนะครับ คือเราโชคดีอย่างหนึ่งคือเราจองห้องบนนี้ได้ครับ ก็คือโรงแรมด้านหลังนี่แหละ มีโรงแรมเดียวนะครับ ส่วนคนที่ไม่ได้มีอยู่บนนี้ ก็จะนอนข้างล่างนะครับ ผมก็ต้องนั่งรถบัสลงไป ข้อดีของการที่จะอยู่บนนี้ก็คือเราจะสามารถอยู่ได้นาน เราจะอยู่จนพระอาทิตย์ตกครับ อยู่จนกาดเขาไล่ เมื่อเช้าเราไปตรง lower แล้ว อันนี้เราเดินขึ้นไปที่ upper ก็จะสูงกว่าเมื่อกี้หน่อย ลองไปดูอีกมุมหนึ่งบ้าง บอกแล้วว่าจะดูทุกมุม นี่นะครับ ตรงไปเป็นซันเกตนะครับ แต่ว่าปิดครับมุมนี้อย่างสุดครับ สวยมากเฮ้ยสวยสวยทุกมุมจริงๆ อันนี้ก็ดี โอ้โห
มุมนี้สวยเนาะ
โอ้โห มันมันจะสวยทุกมุมไม่ได้นะ จริงๆ ของโลกผมยกให้ที่ผมไปมาทั้งหมดนะ ผมยกให้ที่นี่ที่หนึ่งเลย จริงๆ ที่หนึ่งจริง โคตรระสวย อยากให้คืนนี้ทั้งคืนเนี่ยฝนตกเหมือนกันนะ เพราะว่าเริ่มมีเมฆมาแล้ว เมฆเริ่มดำแล้ว ถ้าเกิดคืนนี้ผมว่าตกทั้งคืนนะ แล้วพรุ่งนี้เราขึ้นไปบนยอดวานาปิกชูนะครับ เมืองนี้จะกลายเป็นเมืองในหมอก น่าจะสวยไปอีกแบบหนึ่ง ไม่แน่นะ ตอนนี้อยู่คนเดียวท่ามกลางมาชูปิกชู เอาละครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มออกจากตรงมาชูปิกชูแล้วล่ะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าครับ เราจะ ขึ้นยอดนั้นครับ อย่างที่บอก วานาปิกชูนะครับ อยู่ด้านหลังผมตรงนี้ พรุ่งนี้แปดโมงเช้า เราจะขึ้นไปบนนั้น แล้วก็มองลงมาที่มาชูปิกชู ตอนนี้ก็ห้าโมงแล้วครับ เขาเริ่มไล่แล้วไปเอาแรงเก็บแรงก่อน พรุ่งนี้เช้า ลุยต่ออีกมุมหนึ่งของ มาชูปิกชูครับ อันนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นชื่อนะครับของ คนอเมริกันนะครับ ที่มาเจอมาชูปิกชูเป็นคนที่สองนะครับ ก็คือฮีรัมบิงแฮมนี่แหละ ก็มาเจอที่นี่นะครับ แล้วก็ทำให้โด่งดังขึ้นมา ทำให้เราได้มาเที่ยวในวันนี้ วันที่สองครับที่เราอยู่ในมาชูปิกชูนะครับ ก็อย่างที่บอกว่า เมื่อคืนนี้ขอไว้ว่าขอให้ฝนตกนะครับ เราจะได้เห็นอีกมุมหนึ่งของมาชูปิกชูที่เป็นเหมือนหมอกหมอก foggy foggy หน่อยนะครับ นี่ เป็นไปตามที่เราขอเลย เวนาปิกชูตอนนี้นี่แบบโอ้โห อยากจะเห็นไม่รู้เห็นเปล่านู่น ยอดครับยอดโอ้โหหมอกตรึม ไปครับ รีบเดินครับ ไปดูหมอกด้านบนกัน จะใช้เวลาเดินไปกลับเนี่ยประมาณ สอง ชั่วโมง ส่วนในข้างๆจะเห็นอีกอันหนึ่งเป็นเล็กๆนะครับ อันนั้นคือฮูชูปิชูนะครับ ฮูชูแปลว่าเด็กหรือ baby อะไรเงี้ย ก็เป็นภูเขาลูกเล็กๆ อันนั้นจะใช้เวลาประมาณแค่แบบ สี่สิบ นาทีสำหรับคนเวลาน้อย นี่ครับ ด้านในนี้คือ Temple of the Sun นะครับ สถานที่ที่เขาเรียกว่าเป็นวัดแห่งพระอาทิตย์นะครับ หรือที่เขาบูชาพระอาทิตย์กัน นอกจากบูชาพระอาทิตย์แล้วเขาไว้ดูวันเวลาแล้วก็ช่วงเดือนด้วย คือในช่วงเดือนจูนเนี่ยพระอาทิตย์จะส่องเข้าหน้าต่างนี้ ส่วนข้างๆจะมีอีกอันหนึ่งก็คือพระอาทิตย์เริ่มส่องในเดือนธันวา ทำให้เขาสามารถรู้วันรู้เดือนได้ นี่คือความชาญฉลาดแบบโคตรเจ๋งเลยนะ ก็อันนี้นะครับเขาไว้ดูสำหรับวันที่พระอาทิตย์ตรงหัวนะครับ จะมีรูอยู่ตรงนี้ ก็คือถ้าเกิดพระอาทิตย์ตรงเป๊ะเนี่ยจะส่องลอดรูตรงนี้มาครับ ก็คือเราเรารู้อยู่แล้วแหละว่าชาวอินคาเขาบูชาพระอาทิตย์ใช่ไหมครับ ก็จะมี Sun Gate เนี่ยอยู่ทางด้านหลังตรงนู้น Sun Gate ก็จะอยู่ที่เปรูนี่แหละบิลเกตจะอยู่ที่อเมริกา เซาเกตเนี่ยจะอยู่อังกฤษครับ อันนี้คือด้านหลังของ Temple the Sun นะครับ จะเห็นว่าเส้นเขาเนี่ยเป็นแบบ ขนาดเป๊ะๆเลย ศูนย์องศาคือเป็นเส้นตรงเป๊ะเลย ตรงนี้เนี่ยไว้สำหรับดู Eclipse หรือว่าพวกสุริยุปราคา แล้วก็ดูพวก Milky Way ในตอนกลางคืนนะครับ มันจะ reflect ขึ้นไปแล้วสามารถเห็นได้แบบไม่แสบตา และถ้าสังเกตดีๆ รูปร่างของหินเนี่ยจะมีรูปร่างเหมือนกับตัวลามาครับ นี่ครับนี่ครับยอดเขามาชูปิกชูนะครับนี่ครับวันนี้ถูกปกคลุมไปด้วยหมอกเลยครับ โอเคครับ หลังจากที่เมื่อกี้ไปดู Temple the Sun แล้วก็ Royal House มาแล้ว ตอนนี้ถึงเวลาแล้ว เดี๋ยวเราจะ ขึ้น เวนาปิกชูแล้วครับ ของจริงมาแล้ว ไป ขึ้น หนึ่ง ชั่วโมง ลง หนึ่ง ชั่วโมง let's go เดินมาได้ระยะหนึ่งครับ ตอนนี้ก็ ป่าบ้านเขาครับ เหมือนบ้านเรามาก เหมือนเดินป่าอยู่ต่างจังหวัดเลยครับ ดีสวยเหมือนกัน อาจจะพอด้วยนี่แหละ ผมว่าเอเชียที่ไทยอยู่เนี่ยกับเปรูของ อเมริกาใต้เนี่ยเส้นศูนย์สูตรค่อนข้างจะ อยู่ในแนวเดียวกันครับ พวกต้นไม้ต่างๆ ก็จะคล้ายกัน ตอนนี้เราก็เดินมาประมาณ เกือบเกือบหนึ่งกิโลแล้วครับ โอ้ย อย่าเดินเพลินครับ ด้านหลังครับ เห็นมาชูปิกชูด้วยครับ น่าจะใกล้แล้วครับ เห็นยอดอยู่ด้านบนแล้ว เราก็เริ่มเห็นกำแพงครับ ของชาวอินคาแล้ว ก็ มาเดินแบบนี้ไม่ต้องรีบครับ เราค่อยๆไปครับ ตามเพสของตัวเองนะ บนนั้นครับ บนนั้นก็ ยอดมาชูปิกชูครับ ภูเขาชื่อมาชูปิกชูนะครับทำให้ที่นี่กลายเป็นว่าถูกเรียกว่ามาชูปิกชู บนนั้นสวยมาก อยู่บน top of เวนาปิกชูนะครับ แล้วก็เห็นมาชูปิกชูที่เป็นเมืองด้านล่าง แล้วก็ภูเขามาชูปิกชูตรงนี้ ผมคิดว่าตรงนี้น่าจะเป็นแบบพวก fort นะครับ หรือพวกแบบป้อมปราการอะไรเงี้ยพอเห็นตรงนี้ก็มีบ้านหลังหนึ่งที่เป็นเหมือน เหมือนห้องอะไรเงี้ย แล้วก็มีหน้าต่าง มีหลังคาวิธีการสร้างคือแบบของอินคาตรงนั้นเลย ก็น่าจะเป็นห้องอะไรสักอย่างหนึ่งเดาว่าเป็นป้อมปราการที่ไว้สำหรับดูข้าศึก อาจจะเป็นจุดนี้ก็ได้ที่เขาเห็นพวกสเปนมานะครับ ก็เลยอพยพออกไปก่อน ที่จะ ถูกทำลายของของเมือง มาชูปิกชูนี้นะครับ สุดยอดเลย ถึงแล้ว ยอดของเวนาปิกชูนะครับ ถึงกับจริง ๆ แล้ว นี่ครับ มอนทานาเวนาปิกชู สองพันหกร้อยหกสิบเจ็ดจุดห้าแปด เมตร from sea level นะครับ สวยงาม ก็มาชูปิกชูครับสถานที่ในฝันของผมนะครับ แล้วผมก็เชื่อว่าของใครหลาย ๆ คนนะครับ ก็บอกเลยว่า พูดคำเดิมครับ สวย สวยทุกมุม ใช้คำว่าสวยเปลืองจริง ๆ เป็นที่ที่ผมอยากจะ ออกเดินทางเมื่อสิบกว่าปีก่อนนะครับ ได้เห็นรูปของเขานะครับ แล้วก็ อยากท่องโลกเลยล่ะ เพื่อมาที่นี่แต่มันก็ไกลเนาะอเมริกาใต้ ก็เลยยังไม่ได้มาสักทีแล้ววันนี้ก็ได้มาแล้วทำสำเร็จแล้วแล้วก็ฟ้าฝนก็เป็นใจทุกอย่างเป็นใจหมดขอบคุณธรรมชาติมากๆครับ ดีใจมากที่มาถึงแล้วก็ได้มาถ่ายรูปที่นี่นะครับ เป็น เป็นสิ่งที่บรรยายไม่ถูกจริงๆว่าผมจะบรรยายยังไงเอางี้ดีกว่า มัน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 รู้สึกดีมากแบบ โคตรดีอะ ยกให้เป็น ที่ที่สวยที่สุดในชีวิตที่เคยมา แต่ว่าที่นี่คือ มหัศจรรย์ ไม่รู้จะบรรยายยังไงครับ อยากให้ทุกคนได้มา ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ให้กับ ช่อง New Chaiyapol ด้วยนะครับ รวมถึงเพจตัววิแลแบกโลกนะครับ ก็ ฝากติดตามด้วยแล้วกัน ครับ ก็เจอกันคลิปหน้าครับ ฝากติดตามต่อด้วย ดูซิตัวนี้จะสนใจเราไหม น้อง น้อง กินอย่างเดียวเลย ดูซิจะมีตัวไหนสนใจผมไหม อุ้ย ตัวนี้สนใจไม่สนใจแล้ว น้องจ๋า น้อง เลิกครับ